อะไรวะ เฮ้ย เออฉันว่าฉันก็ควรไปทำอะไรดี ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ไปเดินเล่นดีกว่า อู้มีเฮลิคอปเตอร์ด้วย อุ้ยแล้วมันเปิดอัตโนมัติ มีใครอยู่หรือเปล่าอ่ะ มันต้องมีใครอยู่อ่ะ โอเคงั้นเราไปดูสักหน่อยดีกว่า โอ้ยหนูขึ้นมาได้เลยอ๋อมีคนยิงด้วย ประตูเปิดไม่ได้ประตูมันฝืด โอเคโอเค กระโดดขึ้นมาเลย อึ๊บ กระโดดขึ้นมาอย่า อ้าวโอ้ยเกาะอึ๊บ เอ้ยหนูเพื่อความปลอดภัยอะนะฉันมีอะไรจะให้ฮะอะไรหรอ นี่เผื่อเวลาเครื่องบินอะไรตกอย่างเงี้ย คืออะไรครับ เดี๋ยวให้แป๊บนึงนี่อันนี้ แกจะได้ปลอดภัยอ๋อครับ เราไปขับได้เลย ไป ว้าโคตรสนุกเลยครับบอกแล้วรถฉันมันสนุก เราไปกันโลด โอเคฉันไปบินสูงนะ ว้าวเพื่อความเสียวเลยสนุกมันน่าสนุกมากความเสียวอ่ะใช่แล้วแหละ ไป let's go โอ้หนูสนุกไหมสนุกมากเลยครับ อืมอะอะไรครับอะไรครับ เครื่องบินตกโอ้ shit ดึง ตัวเองมา อ่ะ อ่ะอ่ะโอ้โอ้โอ้เฮ้ยอะไรวะอยู่ดีเกิดอะไรขึ้น โอเค อะไรวะเนี่ยอยู่ดีๆก็ตก ฮาว ใครมันทำวะ แกทำใช่ไหมใช่ใช่กูทำเองทำไมอยากหาเรื่องไง ทำไมฉันกำลังบินเพลินๆทำไมแกต้องมาทำงี้ เอาเอาเอาแกนี่มันหาเรื่องไม่ไม่ย่อยนะอีเอ้า อีเอ้า อี เยอะ อ้าว แก อ่ะ แกนี่มัน ทำเครื่องบินฉันตก ฉันจ่ายมาตั้งแสนหนึ่งเลยนะ ขี้โม้จังนะแกขี้โม้จัดเลย ขี้โม้ก็บ้าแล้วโอ้ อีแกแกจะยอมไหม ฉันไม่ยอมหรอกเอาไม่ยอมหรออี ยอ ไอ้มันคือแก๊งมันคือแก๊งอะไรวะเนี่ย ฉันถามจริงมันคือแก๊งอะไร ไม่ น่าจะเป็นแก๊งปัญญาน่าจะเป็นแก๊ง แก๊งยิงเครื่องบินแน่เลย วิแกไม่รอดเนี่ย ฉันคือแก๊งยิงเครื่องบินนานเนี่ยกลัวแล้ว แตกสิครับรออะไร ว่าแล้วมันต้องเป็นแก๊งนักยิงเครื่องบินว่ามันเชี่ยวชาญยิงเครื่องบินมาก เฮ้ย วันๆเจอได้เจออะไรแต่แบบนี้ ฉันต้องเดินต่อเดินทางต่อ Let's go ฉันต้องไปต่อแล้วเลย ให้ละละละ เฮ้ยสันไดแกทำอะไรกับพี่น้องของฉัน ฮะอะไรของมึงฮะ ฮะอะไรของมึง มาห้ามกูทำไมเนี่ยฮะบอกมาสิ แกทำอะไรกับคนนักบินของฉัน เอ้าก็มันยิงเครื่องบินผมอ่ะผมจ่ายมันต้องแสนหนึ่ง อีแก หาย อะไรแก แกนี่มัน ฉันอ่ะฉันมาของฉันเอง มาสิมาเริ่มเกมกันได้เลยมาสิวีเฮ้ยเอ้า เอ้า ยี่ หาย เอ้าวะ เอ้า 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 โอ้โอ้โอ้โอเค พลังดูกระบองมา แกตายเนี่ย หยิบมา เอ้า โอ้โอ้ อาร์ตเอ้า แก แกยี่อ่ะ หายเกีย หายเกีย เออเอ้าโอ้ โอ้ย วิแกนี่มัน แกแกไม่รอดแน่ วิไม่รอดหมายความว่าไงฮะย่า เอ้า แก วิ พี่แก ชี โอ้โหวัด อือ อ่ะ อุ้ยกระโดดลงมาได้เหรออีเจ้า เอ้า รีบ พี่แก หมายความว่าไงจะมาเรียกฉันทำไม ฉันไม่ใช่แกสักหน่อย อย่า บอกมา นี่ อืม บอกฉันขึ้นมาอย่า อะไรมาไปสลับ บอกพี่คาดช่วยฉันหน่อย พี่หายเยอะ มาแล้ว หาย นี่เลย หาย เฮ้ย หายเยอะ ฮี ตีหลังนี่ แก เฮ้ย หาย โอ้ฉันยอมแล้วโอ้ อือ อือ ฉันต้องย้ำมันซะหน่อยละ โอ้ย ฉันขอร้องฉันยอมแล้ว ยอมแบบนี้คือหมายความว่าไง แกยอมจริงๆหรือเปล่า ฮี นอนลงไป อี โอ้ฟักไม่ยอมถ้าแก ถ้าแกไม่ยอมรับนะแกตายฮัจเจ้า เอา อา โอ้โอ้โอ้ เฮ้ยเจ๊เจ๊ อ่า อือ อือ นี่แก ฉันซ้ำศพก่อนอือโอ้แล้วสลบเลย สวยงามอย่างนี้ อีกอย่า อีแก หาย อี มานี่ โอ๊ยอุ้ยมีเอ้ยลืมไปว่ากระบองมีพลังดูดเฮ้ย อี อีโอ้ โอ้ฟัก เฮ้ยอีแก หาย อือ หายอือ อือ อือ อืออือเอา อีแก ตายเนี่ย ตีไข่แม่งเลยโอ้ไข่โอ้อ้าไข่ยันโอ้ยอ้า อี จุดอ่อนแกสินะ โอ้ยฉันยอมแล้วมันโดนไข่ฉันเต็มๆเลย มั่นใจเหรอฮะ แก หาย เยอะ อ้า จัดการในหน้าสำเร็จ เป้าหมายต่อไปก็คือไปฐานของมันให้ได้ คอยดูในฐานเวรจะตายแน่โดนฉันสังหาร พอหาทำให้เฮลิคอปเตอร์ฉันพัง แกตาย